วันนี้ผมมีคำตอบมาให้ทุกคนครับทำไมม้าโยงขวาขุนวังในถึงไม่นิยมใช้เบี้ยปีกอินทรี สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเทคนิคที่ใช้ในการเล่นหมากรุกไทยครับในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของหมากม้าโยงขวาครับคือหมากม้าโยงขวาเนี่ยเวลามันขึ้นเต็มสูบมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับคือไอ้ตัวฝ่ายขาวเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะสามารถเลือกได้ว่าขุนเนี่ยครับมันจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนถ้าไปอยู่ในตำแหน่งคอควาย2อันนี้เขาเรียกว่าม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดขุนวังนอกแต่ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งจอจาน2อันนี้เขาเรียกว่าม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดขุนวังในครับ โดยหลักการนะครับ ถ้าเอาที่นิยมในยุคปัจจุบันเนี่ยหมากฝ่ายขาวก็จะเดินขุนขึ้นมาในตำแหน่งจอจาน2เป็นขุนวังในแบบนี้ครับเหตุผลก็คือว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขามีเปิดได้หลายแบบเช่นเบี้ยบ่อพลางนะครับ เบี้ยคู่ริมรวมไปถึงโคนก้าวร้าวและ ที่กำลังฮิตฮอตอยู่ช่วงนี้ก็คือเรือนกกระจิบครับซึ่งหมากฝ่ายแดงนั้นนะครับถ้าเดินเป็นขุนวังในเนี่ยโอกาสที่จะโดนสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเยอะมากครับเพราะงั้นโดยหลักการของหมากฝ่ายแดงในยุคปัจจุบันก็คือโอ้ถ้าเดินขุนวังในมันลำบากชีวิต งั้นไปเดินขุนวังนอกก็ได้พอไปเดินขุนวังนอกเสร็จเนี่ยหมากฝ่ายขาวนะครับทุกคน มันก็จะมีวิธีการโจมตีอยู่หลักๆที่เป็นที่นิยมในยุคปัจจุบันนะครับก็คือ โคนก้าวร้าวอันนี้ก็จะเห็นอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเดินบ่อยมากอีกอันนึงครับก็คือ เรือผูกเบี้ยตำแหน่งคอควาย3ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาผมไม่เข้าใจครับทำไมต้องผูกเบี้ยคอควาย3ก็รู้นะว่าเบี้ยคอควาย3มันเป็นจุดอ่อนแต่วันนี้ครับผมจะให้คุณผู้ชมได้เข้าใจสิ่งนี้ไปพร้อมกันกับผมครับ สาเหตุที่ต้องผูกนะครับเพราะว่าเบี้ยตำแหน่งเนี้ยมันขาดอยู่แล้วก็ต้องการที่จะมาตีเบี้ยปีกอินทรีในอนาคตครับทำไมถึงต้องผูกทำไมถึงตีปีกอินทรีไม่ได้เลยนี่ครับคือคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดกันถ้าเกิดว่าเราตีปีกอินทรีไปตั้งแต่ต้นนะฮะแน่นอนครับการตีปีกอินทรีเนี่ยเงื่อนไขก็คือว่าเราต้องดูขุนฝ่ายตรงข้ามก่อนปีกอินทรีถูกทำมาเพื่อตีขุนวังนอกครับไม่ว่าจะเป็นม้าเทียมไม่ว่าจะเป็นม้าโยงขวาขุนวังนอกก็สามารถใช้ตัวปีกอินทรีเนี่ยในการเข้าโจมตีได้มันคือการตีสามเบี้ยนั่นแหละฮะ พอตีขึ้นไปแบบนี้ฮะแน่นอนครับ หลักการของเบี้ยนอกเบี้ยในหมากฝ่ายแดงครับก็เอาเบี้ยตัวนอก ที่ตัวที่มีค่าน้อยกว่านะครับกินตัดเข้าไปด้านในตัวที่มีค่ามากกว่าทำไมหมากฝ่ายขาวถึงยอมเสียสละ ในส่วนของเบี้ยนอกเบี้ยในในตำแหน่งนี้เพราะว่าต้องการที่จะเข้าทำบุกก่อนใช้เม็ดกินตอบครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเคยเห็นอยู่2แบบนะครับก็คือเดินเบี้ยลงมาคือมันเล่นได้ทั้งคู่ผมต้องบอกก่อนว่ามันเล่นได้ทั้งคู่ อีกอันนึงคือ เดินแทงไล่เม็ดจะดูอันไหนก่อนดีดู step บ้านๆก่อนไหม step พื้นฐานที่ผมเคยเรียนกับครูบาอาจารย์ก่อนไหมก็คือ เดินแทงไล่เม็ดหลักการเนี่ยมันคล้ายๆกับโคนก้าวร้าวปกติแต่ว่ามันไม่เหมือนกับปกติเดี๋ยวผมจะชี้แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเงื่อนไขนะว่ามันเป็นยังไงครับหลักการก็คือว่าตีมาตำแหน่งเนี้ยคุณต้องมั่นใจครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเวลาเขากินคุณไปแบบเนี้ยป๊ะไปอย่างเงี้ยนะครับคุณใช้ม้ากินตอบเนี่ย เบี้ยตำแหน่งคอควาย3กับเม็ดเนี่ยมันเป็นปัญหาของฝ่ายขาวหรือเปล่าถ้าเกิดมันเป็นปัญหาของฝ่ายขาวเดินตี3เบี้ยตรงเนี้ยได้นะครับในตำราส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า หมากฝ่ายแดงได้จับ ทั้งเม็ดทั้งเบี้ยโอเคหมากฝ่ายแดงเป็นต่อเพราะเดี๋ยวได้กินเบี้ยฟรีแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมครับว่าไอ้กินเบี้ยฟรีเนี่ยมันเดินยังไงต่อ ถอยเม็ดครับ หมากฝ่ายขาวใช้ม้ากินรุกอันนี้ก็ต้องดูครับว่าขุนจะไปตาไหนสมมุติว่าไป ตำแหน่งนี้กัน สมมุติมาตำแหน่งนี้นะครับหลักการง่ายๆนะครับถ้าคุณเห็นเนี่ยหน้าเบี้ยมันเป็นในลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของวิธีการแก้ของ AI เนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นวิธีการแก้มันนะถ้าเกิดว่าองค์ประกอบของหมากเนี่ยมันเป็นในลักษณะนี้มันจะกินตัดเบี้ยตรงนี้ไปก่อน กินตัดไปก่อนเลยครับเพราะอยากรู้ว่า ฝ่ายขาวจะใช้อะไรกินคือถ้าไม่กินตัดไปเดินอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวฝ่ายขาวมันกินเข้ามาก่อนแน่แล้วคือการที่เรากินเนี่ยเราต้องการที่จะทำให้จุดอ่อนของฝ่ายขาวเนี่ยมันมากขึ้นโอเคถ้าเขาใช้เบี้ยกินเนี่ย ในกรณีที่เราถอยม้ากลับไปเนี่ยไอ้เบี้ยตำแหน่งเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดอ่อนทันทีพอเข้าใจใช่ไหมครับหรือสมมุติถ้าเขาบอกว่าเอาอยากได้ทีเดิมเอาโคนกินอย่างเงี้ยเรายกม้าไปริมกระดานเตรียมเอาเม็ดตีได้นะครับก็ราวๆนี้เป็นต้นอันนี้คือหลักการแนวคิดคร่าวๆนะผมว่ามันก็สามารถที่จะเล่นได้หรือนะครับหรือไม่เอาเม็ดตีก็ได้ ตีเบี้ยตัวนี้ก่อนผมว่ามันแสบทั้งนั้นนะครับคือหลักการของหมากไฟแดงตัวนี้มันมีอยู่2ยุทธวิธีนะครับ ก็คือว่ากินตำแหน่งนี้ก่อนนะครับกินให้เสร็จทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตีเบี้ยริมลงมา ไอ้ตัวนี้คือตัวหัวใจของหมากไฟแดงเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการตีปีกอินทรีขึ้นมาเนี่ยโดยปกติรูปหมากเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเบี้ยตำแหน่งเบี้ยริมเนี่ยมันจะขึ้นไปแล้วนะพร้อมที่จะไล่โคนแต่ตำแหน่งเนี้ยเบี้ยมันเป็นในลักษณะเนี้ยมันตีเบี้ยริมมาเสร็จเนี่ยคือถ้าสมมุติมันกินแลกกันไปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมองค์ประกอบคือกินแลกไปเสร็จเรียบร้อยสมมติเรือหนีด้วยอะไอ้เบี้ยตำแหน่งเนี้ยจะเป็นจุดอ่อนมันจะต้องมาเจอกับโคนตรงเนี้ยฮะถ้าเกิดเอาม้าไปลงก็คือเอาม้าแลกโคนเล่นต่อไปเรื่อยๆก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นรองหมากฝ่ายแดงได้เพราะหมากฝ่ายแดงมันโถมกลางแล้วมันได้เบี้ยฟรีมาตัวหนึ่งด้วยอย่าลืมนะและตัวเนี้ย ก็จะเป็นเบี้ยฟรีหมากฝ่ายแดงในอนาคตอีกนะครับก็ถ้าถอด ดีๆฟุ้งๆหน่อยก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกหมากที่มีความน่าสนใจนะครับที่คุณสามารถเอาไปลองไปเล่นได้นะครับหลักการพวกนี้ครับ มาดูกันต่อนะครับตีเบี้ยใช่ไหมครับกินเสร็จใช้ เม็ดกินนะฮะ พอใช้เม็ดกินเสร็จอย่างที่ผมบอกครับว่า ตีตำแหน่งนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าไปกินตรงกลางเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ทุกคนรู้ละผมจะพูดในกรณีต่อไปคือถอยเม็ด เจอตีเบี้ยฮะ เราอาจจะ ถอยโคนผูกก็ได้อะพอถอยโคนผูกอันนี้หลักการของหมากม้าโยงขวาเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เดิม ตีเบี้ยขึ้นมาประมาณนี้เป็นต้นสมมุติอันนี้เขาเอาโคนมารับเนี่ยเดี๋ยวเราก็ พยายามที่จะ คือหลักการเนี่ยอาจจะกิน เอาเม็ดแล้วก็พยายามวนม้ามายืนในตำแหน่งนี้ฮะแล้วก็พยายามส่งโคน ขึ้นมานะครับดูนิ้วผมนะเนี่ยครับเอาม้ามายืนในตำแหน่งนี้แต่ต้องเคลียร์ดีๆนะต้องเคลียร์เม็ดเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับการที่คุณจะเดินก็ต้องพยายามเคลียร์ปัญหาไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็พยายามส่งโคนกินเบี้ยอย่างที่ผมบอกคือพยายามตีจุดอ่อนตรงนี้นะครับถ้าขุนเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเดี๋ยวเราก็หลบไปเอาเรือมาเล่นด้านหลังอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นหลักการโครงสร้างกับคร่าวๆนะครับที่ผมลองศึกษามาดูนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรียนมาจากครูบาอาจารย์นะครับ มาดูกันต่อครับกินครับ ใช้เม็ดกินใช่ไหมอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือ ทิ่มเบี้ยลงมาคืออันเนี้ยท่อนแยกมันจะคล้ายๆกันแต่ว่า มันจะมีความคล้ายในความเหมือนความเหมือนในความแตกต่างงงไหม อันนี้คือโคนอยู่ตำแหน่งนี้นะถอยโคน มาผูกนี่ก็ทิ่มเบี้ยใช้เม็ดลงมาตีเบี้ยเห็นไหมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคืออันนี้ฮะ ถ้าทิ่มเบี้ยเนี่ย มันมีเรือมาผูกได้แต่รูปเมื่อกี้ ที่ตีสามเบี้ยเมื่อกี้ เนี่ยที่ตีสามเบี้ยเมื่อกี้อันนี้คือเรือยังมาผูกไม่ได้เพราะว่า something มันอยู่ที่เม็ดเนี่ยถอยเม็ดเสร็จเจอทิ่มเบี้ยเห็นไหมมันเหมือนกันก็จริงแต่ว่า ถ้าคุณอยากเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้าม เอาเรือมาผูกได้คุณเดินแทงเข้ามาเลยฮะแล้วค่อยแทงเบี้ยไล่เม็ดพอเข้าใจพอเห็นภาพไหมถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวลองย้อนคลิปกลับไปดูแล้วก็หรือไม่ก็ตั้งกระดานไปด้วยก็ได้ผมว่ามันน่าจะ เห็นความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะครับตรงจุดนี้แทงเบี้ยแล้วถ้าเอาเรือมาผูกอาจจะทำยังไงหมากไฟแดงมันมีวิธีอยู่ฮะก็คือ เอาเบี้ยกินหงาย อันนี้ใช้เรือกินใช่ไหม อันนี้อาจจะพิจารณาใช้ ม้าลุกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นก็มันเป็นแต้มที่นัวๆกันมันดีนะผมว่ามันก็มันดีอันนี้สมมุติว่า ถอยขุนแล้วกันนะ ม้าจับนะครับม้าจับเรือ เฮ้ยม้าจับเรือยังไม่ได้ไหมนะลุกเสร็จถอยขุนต้องแทงเบี้ยก่อน ผมเกือบลืมนะผมเกือบลืม ถอยเม็ดนะครับแล้วก็ค่อยม้าจับเรือไอ้ตรงเนี้ยจุดเนี้ยสำคัญเลยนะไอ้แทงเบี้ยไล่เม็ดถ้าไม่แทงเบี้ยไล่เม็ดเนี่ยขามันปูเบี้ยคู่ตีคืนได้อันนี้พอเอาม้าจับเรือเสร็จเรือถอยใช่ไหมแล้วค่อยไปหยิบเบี้ยฟรี ข้างกระดาน อันนี้ก็เกิดการกิน ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบแล้วคุณจะเอาอะไรกินจะเอาเบี้ยกินจะเอาเม็ดกินอันนี้ก็แล้วแต่แต่พอเห็นทางบุกของหมากไฟแดงใช่ไหมครับหมากไฟแดงก็จะมีเบี้ยฟรีตัวหนึ่งประมาณนี้ เป็นต้นนะครับ สรุปนะครับสำหรับรูปนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพเห็นทุกอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นว่าทำไมม้าโยงขวาขุนวังในเขาไม่นิยมเดินเบี้ยปีกอินทรีกันทำไมเขาต้องเอาเรือเนี่ยมาผูกเบี้ยก่อน ประมาณนี้แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับก็สามารถอุดหนุนกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนหนังสือสุดยอดเซียน 2020 หรือแม้แต่กระดานหมากรุกชุดหมากรุกปตท.นะครับแล้วผมก็ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยบ๊ายบายครับทุกคน สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง600 บาทปกแข็งเพียง950 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับเพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเว